สวัสดีค่ะ ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้นะคะฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ก็ รอให้ฝนหยุดก็ไม่หยุดสักทีนะคะ ก็เลยสวมเสื้อกันฝนนะคะ ลงฟาร์มนะคะ ไม่งั้นเด็กๆจะไม่ได้กินข้าวนะคะ วันนี้นะคะดวงดาวฟาร์มจะมานำเสนอเกี่ยวกับ อาหารสัตว์ของเรานะคะ วันนี้ก็ให้คุณลุงลงไปตัด ยอดไผ่นะไผ่กิมซุงนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดยอดไผ่กิมซุงเสร็จแล้วเนี่ย ปลายกิ่งแขนงของไผ่กิมซุงก็จะมีการแตก แตกข้างนะคะเสร็จแล้วสิ่งที่เราได้คือ กิ่งท่อนพันธุ์ของไผ่กิมซุงเราจะตัดตรงนั้นมาชำเพื่อจำหน่ายนะคะประมาณต้นฝนนะคะ วันนี้นะคะ เรามาดู ไผ่กิมซุงนะคะไผ่กิมซุง หน่อไผ่กิมซุงนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะหน่อใหญ่นะคะ นะ อันนี้จะเป็น หน่อไผ่กิมซุงนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะลำใหญ่มากนะคะก็จะเป็นปลายของหน่อไผ่กิมซุงเราจะเอาตัวเนี้ยมาให้หมูป่าของเรากินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเวลาเราจะให้เราก็แค่ตัดนะคะ ตัดให้ให้เป็นข้อๆหน่อยนะคะเพื่อง่ายต่อการกินนะคะ ถ้าเราไม่มีอาหารนะคะเราก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าวัตถุดิบของอาหารสัตว์ของฟาร์มนะคะ ก็จะมีพวกผักตบ ชวา ต้นกล้วยใบไผ่แล้วก็ หน่อไม้นะคะปลายของหน่อไม้ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะเราก็สามารถนำมาให้หมูป่ากินได้รวมถึง วัว นะคะวัวควายของเรานะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบ ที่หาได้ในฟาร์มของเรานะคะแบบไม่ต้องซื้อนะคะ เนี่ยโยนให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อาจจะผ่าครึ่งให้เขาหน่อยนะคะเพราะว่าจะง่ายต่อการกินนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ บางคนจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมหมูป่าเลี้ยงง่ายจังทำไมที่อื่นเขาไม่กินอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับ สภาพการกินของหมูป่าแล้วก็การเลี้ยงของผู้เลี้ยงนะคะว่าท่านจะสามารถ ปรับ สูตรอาหารของอาสัตว์เลี้ยงของท่านแบบง่ายหรือแบบยากนะคะแต่ดวงดาวฟาร์มเนี่ย จะเลี้ยงหมูป่าแบบง่ายๆเพื่อลดต้นทุนนะคะ อันนี้เราจะตัดให้เขาก่อนนะคะ แล้วอาจจะผ่าครึ่ง นะคะเพื่อให้ง่ายต่อการกินนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอาหารธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเนื้อปูเนื้อเนื้อหมูป่าของเราจะมีรสชาติอร่อยนะคะ ไม่เหม็นคาวนะคะ เนื่องจากว่าอาหารที่บริโภคเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเราไม่มีลำเราก็เอาตัวนี้ให้เขากินได้นะคะ แต่จริงๆแล้วส่วนปลายของหน่อไม้นะคะ เราสามารถไปแปรรูปได้เป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้ต้มนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าที่ฟาร์มของเราปลูกไผ่ประมาณสิบไร่นะคะ ก็ปริมาณค่อนข้างเยอะ ดังนั้น เราจะเลือกที่จะเอามาให้หมูด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขากินไหม ดวงดาวฟาร์มจะพามาดูนะคะ เนี่ยค่ะกำลังกินอยู่เลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปให้อ่าอาหารหมูที่คอกนะคะ ก็จะมีแม่หมูประมาณสามแม่นะคะ แม่หมูประมาณสามแม่ที่เตรียมคลอด แล้วก็เป็นหมูแม่ลูกอ่อนนะคะ ที่คลอดแล้วสองคอกนะคะ สองคอกนี้ก็ประมาณสิบสี่ตัวนะคะ ก็สูญเสียไปบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันใหม่นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมการเลี้ยงหมูป่าแบบง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ